เราพยายามถีบตัวเองขึ้นมาตลอด มีไฟท์ไหนที่แบบว่าได้โอกาสที่จะไปชกเราก็พยายามเต็มที่กับไฟท์นั้น บางคนเขาบอกว่าไปอายไปขายขี้หน้า ไปทำให้เวทีเขาเสื่อมเสียอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องจัดการด้วยการซ้อมให้เยอะ อย่างน้อยถ้าเราไม่ออกหมัดเลย เราสู้เขาไม่ได้เลย เราก็น่าจะได้ได้เห็นจิตใจของเราที่เราจะสู้ต่อ ผมพยายามมากจริงๆ พยายามมากที่จะไปยืนอยู่จุดนั้น ตอนเด็กๆก็โตมาอยู่ในฐานะปานกลางนะครับ ตั้งแต่จำความได้ผมก็อยู่ไซต์งานก่อสร้างแล้ว อยู่กับตายายตั้งแต่เด็กผมก็ต้องทำงานกับท่านเพื่อหาเงินเข้าบ้าน คือพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่ผมยังจำความไม่ได้ แม่ก็มาเยี่ยมนะครับ แต่พ่อหาไม่เจอเลยครับ เพิ่งมาเจอกันตอนโตโตแล้วครับ มาแยกตัวอีกทีตอนมหนึ่งครับ เราย้ายมาอยู่กับแม่ที่กรุงเทพ อยู่กับแม่จนจบมสามแล้วก็แยกตัวออกมาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวครับ เหตุผลก็คือว่าเราขี้กลัวไปไหนมาไหนเราไม่กล้าพูดด้วยซ้ำเราก็รู้สึกว่าไอ้มันมันไม่ใช่ เรากลัวเกินไป เราก็เลยลองย้ายมาอยู่คนเดียว
บูลลี่ใช่ตอนมปลาย
ไม่ใช่มปลายครับตอนตอนมหนึ่งมสองมสามเนี่ยนะครับ เพราะว่าเราเป็นเด็กหน้าจืดครับ เป็นเด็กหน้าจืดแล้วก็ฟันเหยิน จะโดนผู้หญิงล้อว่าฟันเหยินอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรเงี้ยจนเราอายจนเราไม่กล้าหัวเราะไม่กล้าพูดไประยะหนึ่งเลยครับ มีผลตรงที่ว่าเราไม่อยากทำงานลำบาก เราไม่อยากไปตากแดดยกปูนอะไรเงี้ยครับ ก็เลยพยายามจะถีบตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ เราไม่อยากโดนรังแก จนทำให้เราได้ไปอยู่ในสายมวยข้างถนน อยากจะพิสูจน์ตัวเอง ถ้าถ้าผมเป็นมวยตั้งแต่มหนึ่งก็ก็คงจะอยู่เฉยๆ คงไม่มีใครมาแกล้งผม <laughs> ก็แล้วก็คงจะไม่ได้เห็นผมในในในตอนนี้ด้วย ชีวิตมันอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลย แต่ถ้าถามว่าจะแกล้งคนอื่นกลับไหมไม่ไม่มีทางแน่นอนครับ
ชีวิตบนเวทีกับข้างล่างเวทีเราต่างกันมากเลยใช่ไหม
ต่างกันมากครับ ข้างล่างเวทีเราก็จะเป็นคนเรียบง่าย บนเวทีก็จะเป็นอีกโลกหนึ่งไปเลย ทั้งโรคจิต ทั้งดุดัน เพราะว่าเรากลัวครับ เราเลยโชว์ character ยียวนกวนประสาทไป ให้คู่ชกคิดว่าเราไม่กลัว เขาจะได้กลัวเราไปเอง เรายิ้มรอยยิ้มของเรา เราแบบว่าไม่กลัวครับ ไม่มีไม่มีความกลัว เมื่อก่อนกลัวแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ
ความสนุกของการไฟท์แต่ละครั้งสำหรับพี่เปาคือ
ไม่มีความสนุกเลยครับ กดดันมากตั้งแต่ไฟท์พี่ต้ายมทูตอะไรอย่างเงี้ยครับ มาเจอพี่เบนซ์มือกระดูก มาเจอเจมลี มาเจอพี่เหน่งโจ๊กเกอร์ คือแบบกดดันกดดันกดดันมากครับ ก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนมุมมองความคิดมากครับ แต่เปลี่ยนเรื่องชื่อเสียง มีคนที่รู้จักเรามากขึ้น พอรู้จักเรามากขึ้นก็จะมีคนชมมากขึ้น แล้วก็สิ่งที่แถมมาก็คือคนดูถูกเรามากขึ้นเหมือนกัน เราแบบว่าเราถีบพยายามถีบตัวเองขึ้นขึ้นมาตลอดพยายามไต่ระดับมีไฟท์ไหนที่แบบว่าได้โอกาสที่จะไปชกเราก็พยายามเต็มที่กับไฟท์นั้นไฟท์ทางราชดำเนินก็เป็นโอกาสของผมเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็เต็มที่ก็อยากให้แบบว่าทุกคนที่มองว่ามันมันยังไม่ถึงระดับนั้นก็อยากให้เปลี่ยนมุมมองครับผมพยายามมากจริงๆพยายามมากที่จะไปยืนอยู่จุดนั้น เพราะบางคนเขาบอกว่าไปอายไปขายขี้หน้าไปทำให้เวทีเขาเสื่อมเสียอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องจัดการด้วยการซ้อมให้เยอะครับให้แบบว่าอย่างน้อยถ้าเราไม่ออกหมัดเลยเราสู้เขาไม่ได้เลยเราก็ อย่างน้อยน่าจะได้ได้เห็นจิตใจของเราที่เราจะสู้ต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ ก่อนชกก็ตื่นเต้นนะครับใจเราเต้นแรงมากเลยเราก็กลัวขาเราสั่นไปหมดเลยเออมันจะมาถึงแล้วทำไมใจเรายังเต้นอยู่ขาเรายังสั่นอยู่พยายามหายใจเข้าออกลึกๆทำสติให้นิ่งครับพอเราได้ก้าวเข้าไปบนเวทีจิตใจเรากลับสงบหัวใจเต้นเป็นปกติเราคิดว่าโอเคเราพร้อมแล้วเราพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่จะอยู่ตรงหน้าถ้าเราผ่านมันไปได้เราก็ชื่อเสียงเราตัวเราครอบครัวเราก็จะได้โด่งดังต่อให้ทุกคนบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องคาดหวังอะไรนะแต่เราก็ความรู้สึกเราก็ยังหวังคนที่จับเป้าให้เราคนที่มาลงนวมกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเจ็บตัวหมดทุกคนเหนื่อย รับแรงกดดันทุกอย่างทั้งในครอบครัวแล้วก็ นอกครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างคือมันกดดันผมหมดเลยว่าทำไม่ได้บ้าง อยู่ไม่ได้บ้าง อยากให้ทุกคนได้เห็นครับว่าให้เราได้เป็นแรงบันดาลใจเล็กๆของคนคนหนึ่งก็ยังดีครับ จดจำในฐานะที่ สู้ชีวิตเนี่ยแหละครับ เป็นนักสู้สู้ทั้งในสังเวียนแล้วก็ชีวิตจริงเนี่ยแหละครับ การฝึกซ้อมการ คาดหวังของทุกคน แล้วก็อุปสรรคข้างหลังที่ถีบเราขึ้นมาอะไรประมาณนี้ครับก็คือทำให้เราสามยกนั้นมันแค่เบาๆครับ
Gentlemen, into this fight, Joker!
รู้สึกไงว่าหลังชกมาเสร็จสองวัน
รู้สึกเจ็บครับ <laughs> ตอนนี้รู้สึกเจ็บครับ เพราะว่ามีการระบมที่ข้อทงข้อเท้านิดหน่อย ตรงแตกๆกับไม่เจ็บฮะ
อ้าวจริงเหรอ
<laughs> เย็บห้าเข็มฮะ แต่ไม่เจ็บ
ยกสองที่แตกช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ยกสองที่แตกนะครับ ก็โคตะมารัวหมัด แล้วทีนี้น่าจะไปพลาดโดนสันหมัดข้างขวาเขาภาพตัดเลยครับ แบบว่ามันวิ่ง แล้วก็นึกถึง นึกถึงตอนที่เราซ้อม นึกถึงครอบครัวจริงๆนะครับ มัน มัน มันเป็นเรื่องจริงเลย
ชกวันเสาร์ใช่ไหม
ใช่ครับ ชกวันเสาร์
ตอนวันอาทิตย์ทำอะไรต่อ
วันอาทิตย์ก็พักผ่อนครับ พักผ่อน แล้วก็เดี๋ยววันจันทร์ก็ซ้อมมวยต่อ
คิดว่าการชกครั้งนี้ มันเปลี่ยนชีวิตเรายังไงบ้าง
จะมีงานการเข้ามาเยอะขึ้นครับ ให้เรามีรายได้มากขึ้น ให้เรามีกำลังใจที่จะซ้อมต่อไป แล้วถ้าถามว่ามีผลต่อคนภายนอกยังไง ก็ทุกคนที่เขาดูตัวผมก็น่าจะรู้ว่าผมลำบากแค่ไหน แล้วก็สู้แค่ไหน น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนได้เหมือนกันครับ ครอบครัวตอนนี้ก็เปลี่ยนไปครับ เปลี่ยนแบบว่าสนับสนุนเรามากขึ้น เขาก็ตกใจนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนพูดเองว่าเราโอกาสน้อยที่ที่จะไปเวทีใหญ่ระดับนั้นได้อะไรเงี้ยครับ แต่วันนี้ เราทำเราพิสูจน์ให้ดูได้รู้ว่า มันแบบว่ามัน เด็กคนนี้มันถีบตัวเองขึ้นมาจริงๆ ก็ผมก็เป็นคนติดดินมาตั้งแต่เด็กนะครับ เป็นคน ไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นความฝันก็อาจจะไม่ได้หรูมาก มันจะไปทางไหนผม ไม่ไม่อาจรู้ได้ครับ ผมจะต้องพลิกผันไปทางไหน จะไปเป็นอะไร แต่ที่รู้ก็คือจะต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ เท่าเท่าที่เราจะทำได้